สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้แม่เชฟจะไปไหนแม่เชฟจะมาโปรอัญมณีส่งท้ายปีอย่างยิ่งใหญ่คลังยักษ์ใหญ่เลยตามมาชมได้เลยค่ะ ไม่เหงาแน่นอนปีนี้อย่าลืม ถ้าทุกท่านไม่ไม่ได้ไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนต้องมาชมเพจปูอลาสก้าเชียงดาวแม่เชฟเตรียมอลังการอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าเตรียมอลังการส่งท้ายปีชนิดที่คลังใหญ่ที่สุดทั้งคลังหยกคลังอัญมณีมาสู่คุณลูกค้าทุกท่านที่เรียกว่า จุกจุกกันไปเลยคลังยักษ์ใหญ่ไม่ใช่มีแต่ต้นคริสต์มาสไม่ใช่นะคุณดู ดูข้างล่าง ดู แล้วก็ด้านหลังอีกเอามาให้จุกไปเลยชนิดที่ว่า ออกจากถ้ำมาเลยใช่ไหม ชนิดที่ว่าขนออกจากถ้ำมาทั้งคลังข้างหลังแล้วก็อีก อีกหลายคลังจนที่ที่อยู่ข้างนอกทั้งหยกทั้งอัญมณีจากทั่วทุกมุมโลกชนิดที่บางอย่างคุณยังไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าส่งท้ายปี ถูกดีแท้และแน่นอนอย่าลืมนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รับประกันความปังแล้วก็เป็นอัญมณีที่รักที่หวงของแม่เชฟเกือบทั้งนั้นเลยเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ธรรมดานะคะคุณลูกค้าเพราะเปิดมากันแบบทุกลูกทุกแบบทุกแหล่งของอัญมณีแท้จากทั่วทุกมุมโลกมาสู่คุณลูกค้าอย่าลืมติดตามเพจปูอลาสก้าเชียงดาว kingcrab Chiang Dao kcjewelry เราจะไม่ทำให้คนผิดหวังเราจะตอบแทนคุณลูกค้าทั้งปีเนี่ยครั้งนี้ยิ่งใหญ่สุด นะซื้อทุกครั้งไม่ปังซื้อครั้งนี้โอ้โหปังกว่าครั้งใดๆในการจัดมาเพื่อฉลองการครบรอบห้าปีสำหรับการกลับมาค้าอัญมณีที่เมืองไทยของแม่เชฟนะเมื่อก่อนค้าอยู่ที่อเมริกานะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมระวังมิจฉาชีพด้วย kcjewelry เพจปูอลาสก้าเชียงดาวโอ้ดูคลัง โอ้ยขอบพระคุณทุกท่านเจ้าจัดไป ปังปังส่งท้ายปีเริ่มตั้งแต่วันนี้เจ็ดวันนี้เป็นเจ็ดวันที่สำคัญมากเลือกก่อนได้ก่อนนะได้ดีได้ถูกได้สวยได้แท้เนาะอ่ะมากันนะคะคุณลูกค้าเลือกไปเลยค่ะ